จักปีแล้วนี่ ฮะ
เขา 7 ปีแລ້ວ
7 ปี น้องฮู้บ่ว่าพ่อเป็นคนไทย ฮู้ เคยเห็นบ่หน้าพ่อ ฮะ บ่เคย พ่อเพิ่นเป็นคนจังหวัดใด
คนบึงกาฬ
คนบึงกาฬ
แม่น กับหนองคายนี่
คือน้องก็อยากเห็นอยู่บ่หน้าพ่อ อยากเห็น คือพ่อเพิ่นนี่ชื่อจั่งใดนะ
ชื่อก็ยังบ่ฮู้
ชื่อก็ยังบ่ฮู้
เมา
ชื่อเมา
ชื่อเมา
พ่อฮู้อยู่ซะ แสดงว่ายังบอกอยู่ ชื่อเมา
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 พ่อเมา
เฮาฮู้
พ่อเมา
ตอนนี้ก็คิดฮอดพ่ออยู่บ่ คิดฮอด กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาว และสบายดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวจร Channel เนาะ มื้อนี้บ่าวจรก็ได้มาสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งน้องเพิ่นก็เป็นคนลาวเนาะ พ่อเพิ่นก็เป็นคนไทยพี่น้องเอ้ย พ่อกับแม่เพิ่นก็เลิกลากันแล้วพี่น้องเนาะ ก็เลิกลากันหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย คือน้องเพิ่นก็อยากเห็นพ่อเนาะพ่อแม่พี่น้อง อยากบ่าวจรประกาศเนาะ ตามหาพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นก็บ่ได้เห็นพ่อเพิ่นแต่ยังน้อยพู้นพี่น้องเอ้ย ก็อยากฮู้ว่าพ่อเพิ่นเป็นไผพี่น้องเอ้ย นี่ก็เลยสิมาสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้อง มาถามความรู้สึกของน้องเพิ่นเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมกันเลย บ่าวจรก็สิเข้าไปสอบถามน้องเพิ่นเนาะ ก็โอเคพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะ อ๋อ เพิ่นกำลังพากันลงเตาพี่น้องเอ้ย ซอยพ่อลงเตาหรือว่าลุงก็บ่ฮู้เนาะ น้องเอ้ย มานี่แหละ มาหาน้องเพิ่นนี่ สบายดีน้องหล่า
ดี สบายดี
สบายดี
ซอยพ่อหรือซอยลุงนี่
ซอยลุง
ซอยลุง อ๋อ
น้องสาว
อ๋อ ลูกน้องสาว
แม่ลูกไปไทย
อ๋อ แม่เพิ่นไปไทยบ่
แม่น
อ๋อ อยู่นำลุง อยู่นำลุง อยู่กับแม่ใหญ่เนาะ มาซอยลุงตัดฟืนลงเตาพี่น้องเอ้ย
เตา เตาใหม่
พี่น้องเพิ่นก็นอนอยู่ไฮ่อยู่นานำเจ้าบ่
นอนอยู่พี้แหละ
เอ้า เพิ่นบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
ยังบ่ได้เข้า เข้าแต่เอื้อย
เข้าแต่เอื้อย ไปเข้าฮ่มพี้
เข้าฮ่มครับ
เดี๋ยวสิสอบถาม เดี๋ยวสิให้สิสัมภาษณ์
ไปงมปลา
น้องก็อยากอายๆ เนี่ยคือเปื้อนแท้เนี่ย
มาแต่งมปลา
เอาขนมเนี่ย เอาขนมมาฝาก
เอาไป นมเอา
นมมาฝากน้องเพิ่นนำพี่น้องเอ้ย นมเอามาฝากหลานเพิ่นนั่นแหละ ก็เลยเอามาแบ่งมาให้น้องเพิ่นนำ ให้เข้าฮ่มไหม เดี๋ยวบ่สบาย
แดด แดดຮ້ອນ.
ເຂົ້າຮົ່ມເດີ ບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັກປີແລ້ວເດ້ນີ້? ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ตอนนี้ก็มานั่งอยู่ຮົ່มพี่น้อง มันแดดเนาะ มานั่งถามน้องเพิ่น จักปีแล้วนี่ ฮะ
เข้า 7 ปีแລ້ວ.
7 ปี 7 ปี บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ
บ่ได้เข้า.
ພໍເຂົ້າโรงเรียนแล้วเด้นี่ เดี๋ยวสิบ่ทันหมู่ น้องชื่อหยัง
ຊື່หยัง
โม.
ຊື່โม ຊື່ຫຼິ້นบ่ ຊື່โม?
ຊື່ຫຼິ້น.
ຊື່ຫຼິ້ນ. ຊື່โรงเรียนเด้?
ท้าวธนชาติ
ท้าวชนะชาติ ก็คือพ่อแม่เพิ่นก็ได้เลิกลากันไปแล้วเนาะพี่น้อง ฮู้บ่ว่าพ่อเป็นคนไทย ฮู้ เคยเห็นบ่หน้าพ่อ ฮะ บ่เคย
ยังเด้งเฮาอยู่ยังก็สิฮู้.
ยังบ่ฮู้ ยังฮู้
ເອົາອັນຄວາມมาประมาณ 3 เดือน
อ๋อ
3-4 เดือน
แสดงว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันเคยเห็นหน้าพ่อเพิ่นซ้ำเนาะ
น้องหันพ่ออยากได้ไอ้นั่น เห็นบัตรแจ้งเกิด.
แต่ก็ใบแจ้งเกิดก็มีแล้วบ่
มีแล้ว แต่นำแม่มัน
อ๋อ ก็คือข้อมูลอยู่นำแม่เพิ่นเนาะพี่น้อง อ๋อ ก็คือแม่เพิ่นก็ไปไทยเนาะ ไปทำงานอยู่ไทย ก็คืออ้ายก็สิพอฮู้อยู่บ่ข้อมูลเพิ่น
ก็บ่ฮู้ปานใด
พ่อเพิ่นเป็นคนจังหวัดใด
คนบึงกาฬ
คนบึงกาฬ
แม่น บึงกาฬ อยู่ถึงกับหนองคายนี่ อยู่ปากซัน ปากซัน แถวปากซันนี่แหละ
คือน้องเพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นหน้าพ่อเนาะพี่น้อง
อ๋อ เคย พ่อเมื่อว่างั้นโทรมาอยู่
ก็คือตอนนี้ก็แบบบ่ได้ติดต่อกันแล้วกับพ่อเพิ่นเนาะ
บ่ได้ติดต่อ อยู่นี่นะ แม่ไปไทย แล้วก็อยู่นำลุงนำป้า
ก็คือน้องก็อยากเห็นอยู่บ่หน้าพ่อ อยากเห็น
แล้วยังไป
น้องก็ยังบ่เคยเห็นหน้าพ่อเนาะพี่น้อง
แม่ให้เรียนหนังสืออีก เรียนก็บ่เข้า ปีหน้าได้เข้า
ปีหน้าเข้าโรงเรียนเด้อ ปีหน้าเด้อ จั่งสิได้มีความรู้เด้อ ถ้าบ่เป็นหนังสือนี่อายหมู่ได้ ไปใหญ่มาไปทำงานกะ
อยู่นำลุงนี่แหละ อยู่นะ จะให้อัน <laughs> แม่เลี้ยง <laughs> ให้ค่าขนม
อืม
ให้หานมมันประจำมื้อไป อย่าเก็บไว้น้ำป้าน้ำลุงเก็บไว้น้ำป้า
จบ
ใหญ่เพิ่น
ยังอย่าทูมันเฮ็ดดีๆอย่ามาเสียนั้นเนาะ อืม
ป้าเพิ่นก็ให้มื้อละ5,000มื้อ10,000 อยู่ได้กว่า อยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดหยังไปลิ้น
อืม
รักษายาก
ก็คือพ่อกับแม่เพิ่นก็เลิกกันหลายปีแล้วบ่
หลายปีแล้ว
อืม
เอาครัวใหม่ก็ได้ลูกน้อย
อืมก็คือทางแม่เพิ่นก็มี ครอบครัวใหม่แล้วเนาะ
ครอบครัวใหม่แล้วพ่อทั้งพ่อก็มีครอบครัวใหม่แล้ว
อืม อืม พ่อก็มีครอบครัวใหม่แล้วเนาะพี่น้อง
โอ้ยเรียกลุงนี่แหละ ลุงก็ <laughs> จะตั้นเตาอันยัง
เฮ็ดดีๆอย่าให้มันถูอย่าให้มันถูกับไม้มันสิบ่นะ
ให้ เสียแสนก็ยังพอได้
อืม
เอาไว้
คือน้องก็จะเข้าโรงเรียนอยู่บ่ หึ เรียนแนวใด
คิดว่าจะเข้าอยู่
จะเข้าแต่เขาออกไงแต่เนี่ยเขาบอกกล้าเขาเลย
อืมอย่าให้มันถูกับอันนี้มันสิดังเคาะๆ
นี่ไงพวกเขา
อันนั่งรถดีตีกับนั่งที่ตะมานดีๆ เออ
บ่กล้าเข้าแล้วออกแล้วพอบ่กล้าเป็นยังสิบ่กล้าปีใหม่ก็ลงไปใหม่
บ่กล้าได้มันอ่านมันลายอ่านมันเอามาจนอ่าน
อืม
มันจน มันจนอ่าน
อหย่าง มันหลายปีเลย
ลายมือเลย
หลายมื้อหลายมื้อก็
อืม
ปีใหม่เขาก็เปิดใหม่ก็เข้าใหม่
อืม
ของใบชะลุงครัวก็มี
เรียนและเรียนแน่ครับเลย
ทำไม
อืม
เดี๋ยวสิบ่มีความรู้บัดใหญ่มาแล้วบ่เป็นหนังสือบัด
เออ
เฮาไปทำงานอยู่ไทยอยู่หยังก็ อ่านบ่ได้ก็
เออแม่นแล้ว
อายหมู่เด้อ
เออไปอัน
อืม
ถ้าไปเฮ็ดบัตรอันแจ้งเกิดอีกบัด ไปเลยเลยสิได้ใช่
รู้ว่าโตเป็นคนไทยได้โตนี่
ต้องสัญชาติเลยตัว
สองสัญชาติได้เป็นลูกครึ่งได้โตนี่ น้องมันก็ยังน้อยเนาะพี่น้องก็ยังบ่ทันรู้จักหยังเนาะบัดเพิ่นใหญ่พุ่นแหละพี่น้องบัดเพิ่นรู้จักความพุ่นเนาะเพิ่นจัง
อืม
นั่น คือพ่อก็บ่ได้ติดต่อหาเลยเนาะ
แม่ก็เมียใหม่ก็
อืม
ไปนำ อยู่นำผัวใหม่ก็ได้ลูกน้อยคนหนึ่ง
อืมกับ ช่วงนั้นก็อาจสิแบบว่า
นี่
ขาดการติดต่อกันเนาะ
แล้วก็ติดต่อ
เพิ่นก็น่าอยากติดต่อหาอยู่ก็บ่มีทางติดต่อพี่น้องบ่มีเบอร์บ่มีหยังเนาะ
มีเบอร์
อืม คือพ่อเพิ่นนี่ชื่อจั่งใดนะ
ชื่อก็ยังบ่ฮู้
อืมชื่อก็ยังบ่รู้
ฮู้อยู่อันทำมันแม่หยังแต่ ลุงบ่ฮู้ลุงหากนมา
อ๋อ อืม
ลุงก็มาแต่ไทยแล้วก็
เพื่อว่ารู้ชื่อรู้
ยังอยู่นำระบ่าวอยู่นำมันนั่น ในบัดนี้ระบ่าวเบื่อบ้านนะอยู่นำลุงมัน
อืมอย่าเฮ็ดนำนะ
อย่าให้
เพื่อว่ารู้ชื่อรู้ข้อมูลเพิ่นเนาะเพื่อว่าเพิ่นเห็น
จักชื่อหยังชื่อหยังพ่อมึง
เมา
ชื่อเมา
ชื่อเมา
พ่อฮู้อยู่ซะแสดงง่ายๆมึงบอกอยู่ชื่อเมาแม่นแหละ
อ๋อ ชื่อเมา
ชื่อเมา
ไม่เอา
อืมพ่อเมา
เขาหูเฉย
พ่อเมา
อืม
พ่อเมา
คนบึงกาฬเนาะพี่น้อง
คนบึงกาฬ
ชื่อเมากับบ่มีรูปบ่มีหยังบ่
บ่มีแล้วอยู่
อืม รูปหยังก็บ่มีเนาะพี่น้องบ่
แต่ก่อนนั้นแม่มันโทรติดต่อ นะ มันก็โอนเงินมาให้อยู่มั้งแต่บ่ฮู้
อืม ถ้ารู้ข้อมูลเนาะนั่นล่ะ รู้ บ่อนอยู่บ่อนหยังเพิ่นเนาะถ้าเพิ่นเห็นคลิปบ่จอเนาะเผื่อว่า เห็นลูกเพิ่นเพิ่นอยากติดต่อมาหาลูกเพิ่นเนาะพี่น้อง น้องเพิ่นก็ยังน้อยเนาะ
ยังน้อย
อยากให้น้องเพิ่น ได้ร่ำได้เรียนเนาะอยากให้น้องเพิ่นมีอนาคตพี่น้องเอ้ย ว่าได้ไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ ก็คือใบแจ้งเกิดก็มีแล้วพี่น้องแต่อยู่นำแม่เพิ่นเนาะข้อมูลของพ่อเพิ่นก็น่าสิอยู่ในหั้นพี่น้องเอ้ย ต้องถามแม่เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เกิดอยู่ไทย
อืม พี่น้องเพิ่นตอนนี้ก็ยังน้อยอยู่พี่น้องก็ยังแบบบ่รู้จักหยังเนาะบัดเพิ่นใหญ่พุ่นพี่น้องเพิ่นจั่งสิรู้จักความเพิ่น จั่งสิอันนั้นเนาะ ตอนนี้ก็คิดฮอดพ่ออยู่บ่ คิดฮอด อืม อยากให้พ่อมาหาบ่ บ่อยากให้มาหา
ไปหาพ่อ
บัดเพิ่นใหญ่พุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยเพิ่นจั่งสิ ถ้าเกิดใหญ่อยากไปเฮ็ดงานก็ได้ไปเฮ็ดงานนำพ่อนำหยัง สบาย
พ่อเฮ็ดสวนยาง
ให้พ่อหางานหาหยังให้
เฮ็ดสวนยางเฮ็ดนั่น กรีดยางเลย
แล้วเป็นคนไทยก็ไปทำงานก็สิสบายแบบหนึ่งเนาะพี่น้อง
อ๋อ อยากให้แต่มีความรู้แหละ
แม่น เพื่อพ่อเพิ่นเห็นเนาะเพื่อพ่อเพิ่นอยากส่งเสียเพิ่น ในการเรียนการหยัง น้องเพิ่นก็
ป่า
อืม
<laughs> เป็นคนป่าเลยสักไกลเลยเนี่ย มาห้องงานแล้วมันเป็นป่า
พี่น้อง บ่อยากเข้าโรงเรียนพี่น้องเอ้ยอายย้านเนาะ
แบบ
โอ้
ขาดหลายมือแล้วบ่กล้าลงยันครูให้
ตะกี้เรียนห้องหยัง
ทีแรกเข้าห้อง
กูจะจิกกูดิ
ก็ยิก
<laughs>
ยิกแล้วตัวเฮ็ดผิดต้องยิกแล้ว
ครูยิก
ตัวว่าขาดเด้อย อย่าถึงลงใหม่
โจ้จอก
อืม
ปีหน้าแล้วลงปีหน้า
หน้าละลง ขึ้นห้องป.1แล้วปีหน้า อ่านได้อยู่บ่
ตอนตะกี้นะกายอีกของคน
เอาตะกี้ห้องหยัง
ห้องอนุบาล
ปจี
ห้องป.4 โอ
อ๋อห้องอนุบาลนั่นห้องอนุบาลสอง
้ <laughs> อนุบาล 2
เฮ้อ เอากายอีก
ห้องปหนึ่งหรือห้องปสอง ห้องปหนึ่ง
ของปสอง
ห้องป.2เขียนกอไก่ขอไข่ได้แล้วบ่
ยัง <laughs> ชงขึ้นสิ
อืม เอาพี่น้อง
น้ำเขาจะซิบไปจักนี่
แก้วกับเจ้าจังชม
มาอยู่หาอยู่หน้า อยู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดหยังลิ้น
อืม
ย่านรถชนรถหยังไป เลย มาเบิ่งได้นำ
อืมพี่ลุงก็เอามาอยู่หน้านะพี่น้องเอามาซอย เลี้ยงแบ่เลี้ยงหยังอะไรเนาะ
รักษายาก
อืมอืม
ไม่ใหญ่ก็ เราไปหันไปนี่ ดูหลานอยู่ผู้เดียว
อืม อืม
มันก็ตุกงัว
ก็คือเจ้านี่ก็
มือยำไป
มีน้ำตุกเหล่า
ไปเพื่อลงเตาเนาะ
ลงเตาแล้วก็
เจ้าก็ประจำอยู่ไร่อยู่นา อื
แม่นอยู่อยู่หน้าอยู่
ม ว่าอยู่บ้านเฮาเนาะจักสิเฮ็ดหยัง
บ่มีเวียกเฮ็ดกะ อยู่บ้านก็เฮ็ดอาชีพประจำวันก็เฮ็ดก่อสร้างหยังไปแหละ แต่ได้ทำกิน
อืม
อยู่นี่ก็ลงเตาเฮาก็ได้ทำกินกันสอบ
คืออยู่บ้านเฮาก็หากับ แม่นแม่นหาอยู่บ้านเฮาก็พอได้ส่ำกินส่ำใช้พี่น้องเอ้ยมันบ่ได้เก็บเป็นก้อนเป็นกำคือเฮาไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ
70-80เลย ทำกินทำใช้ เนี่ยค่าไฟค่าที่นี่แหละคือวิทุมื้อนี่ก็ให้ดองไป
แม่น
<laughs> ที่
โอ้ช่วงนี้ <laughs> แม่นช่วงนี้มีแต่งานดองเลยพี่น้องเอ้ยดองอยู่ติดๆกันเลยเนาะเดี๋ยวงานนั่นงานนี่
บ่ได้ใช้ในครอบครัว
งานกับเผาถ่านขายพี่น้องเอ้ยก็พอได้ใช้จ่ายในครอบครัวเนาะ
เนี่ย
ดีกว่าเฮาบ่เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย อืม
ถ่านปลูกผักปลูกหยังไปซี่แหละพอได้กินถ้าก็ซื้อก็แพงซุมื้อนี่
อืม
ซื้อผักได้ไหม กำหนึ่งน้อยๆนั่นก็ 4-5,000 แหละ ผักหอมบางอย่าง ลงผักหอมผัก แตงแหน่พวกถั่วนี่แหละ
อืม
ตลาดก็แม่นอยู่ เงินบ่มีมันยากๆแปลได้ก็บ่ปลูกซื้อในมันค่า
แม่นแม่นหั้นแหละ อืม คือแม่เพิ่นน่ะไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะ
อยู่ไทย
อืมอยู่ไทย
ไปทางนั้นก็เป็นเฮ็ดการเกษตรปลูกผักอะไร
คือ อืมเพิ่นไปเฮ็ดงานหยังอยู่ไทย
เป็นแบบว่าปลูกแปลงผัก แล้วก็
อืม
อยู่ นำมัน ผัวใหม่นี่แหละ
อืมแม่ก็ได้โทรมาหาอยู่บ่ ได้โทรมาหาฝากเงินมาให้อยู่บ่
เหิงคนหนึ่ง
อืม
โอ้โห
อืม
การน้ำ
<laughs>
ก็เออ ไปงมปลาอยู่ไสนี่เปื้อนเบิด
อืม
ปลาอยู่หนอง
น้อง
อืม
จะ ได้ปลาจักโต ปลาอย่าง
ใหญ่ปลาเจ้า
ปลาขาวครับ
เป็นเยจิบขาว
ปลาขาวครับ
กับปลาคอ
ปลาขอตัวหนึ่งปลาดุกเอ็นตัวหนึ่ง
บ่ฮู้จะเฮาเบิ่งอะคือปลาดุกดินเฮาว่าจะเบิ่งว่าชัดมันตัวมันขุ่นเกินมันคือปลาดุก
อืม
มันคือปลาดุกดิน
ปลาดุกกันเลยเนาะตัวมันขุ่นเลย
พ่อเพิ่นก็ บ่ฮู้ซ้ำเนาะว่าลูก
เป็นอยู่ยังไง
เป็นแบบใดใหญ่มาเป็นแบบใดคือบ่เห็นกันตั้งแต่ยังน้อยพุ่นพี่น้องตั้งแต่3 เดือนบ่
ความเหือความเหือหางยาว
อืม แต่3 เดือนแต่ว่ายังบ่ทัน มื่นตาบ่จักเนาะหมู่
ข้ามอุ้มมากอะป้ามันไปลัดเอาแต่มากกันเลยอุ้มมาแล้วมันถ่ากันมันตำรวจนั่น
เออยัง อืม
<laughs> น้ำก้นอยู่ <laughs> เขาว่าเนี่ยเด็กอุ้มบุญนั่นนี่
อืม
มาก็มาอยู่ไม่ใหญ่เลี้ยงแม่ฝากเงินมา ละบ่าว
อืม
โอนมาให้ ส่วนรายอยู่น้ำป้าว่าป้า
อืม
ซื้อนมซื้อหยัง
ถ้ามีรูปมีเบอร์ยังว่าเนาะ เพื่อว่า พี่น้องได้เห็น
ที่แต่แม่มันมีโทรศัพท์อยู่อยู่ในโทรศัพท์ยัง
พ่อเพิ่นได้เห็นเนาะเพื่อ เพิ่นอยาก ติดต่อมาหาลูกเพิ่น ก็คือ ถ้าเบิ่งก็เห็นก็ ติดต่อมาก็ บ่ฮู้ซะพี่น้องว่าเป็นไผเนาะ ถ้ามีรูปพ่อรูปแม่เพิ่นเนาะจังว่า เพิ่นเห็นยังว่าสิได้ฮู้เนาะ อืม ก็คือข้อมูลก็อยู่นำแม่เพิ่นเนาะแม่เพิ่นเป็นคนเอาไว้พี่น้องเอ้ย
นี่ทำลูกของผ้าแล้วทำมันอยู่กับป้าก็ทำ เบิ่งทำลูกเพื่อกันแล้วครับคือความบุญอุ้มคือพ่อคือพ่อแม่
แม่น
ไหนที่หัว
ให้ แล้ว
เออ
ไว้จำน้องแม่บ่อยาก
มีหยังอยากเว้ากับพ่อบ่อยากบอกพ่อบ่
เล่าดูบอกพ่อดู
ฮะ
อยากได้หยัง คิดฮอดพ่อบ่มี
บ่
คิดฮอดพ่อบ่ คิดฮอด
ก็บอกเล่าเลยเนาะว่าเอากินฮอดเจ้าเด้อสิ ติดต่อมาแน่สิทำไปเบิ่งคลิปก็ได้
บอกไทย
เอ้า
เอาบอกพ่อที่ถ้าพ่อเห็นพ่อ
เออนั่นเขาพอตัวเห็น
ส่งเงินมาให้ใช้ พ่อสิส่งตัวเรียน
เจ้าจงมาดีๆตัวนั้นกะตอนอันจะไปเอาเท่านั้นจะได้ส่งมา
อืม
มาอยู่เดี๋ยว
บัดนี้จะบ่ส่งบ่ได้แนวใด
โทรมากะ ทางนั้นกะ มีเมียเนาะเมียมาโทรมาให้เมียทางนี้
อืม
ก็เลยไอ้ ขาดการติดต่อเลยก็บล็อกเพจบล็อกอย่างกัน
อืม
คือมีอันแม่มัน มี ลูกสามคน
อืม
แล้วก็พอนี่แล้วห้อยเนี่ยอัน
ครับคุณพี่น้องถ้ามีข้อมูลเพิ่นเนาะจังสิมา
ห้อย
นั่นน้องเพิ่นใหม่พี่น้องจังสิมา อัปเดตน้องเพิ่นใหม่เนาะต้องหา สอบถามแม่เพิ่นก่อนเนาะหาข้อมูลเพิ่นก่อน
สอบถามแม่ ต้องถามแม่ใหญ่นะ
ถ้ามีข้อมูลหยังว่าเฮา
ง่ายๆเราแฮ่งบ่ฮู้เราแฮ่งลืมคักนะ
หรือว่าอันนั้นออกไปได้เนาะ
หยังกะฮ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 ะ
ไปติดต่อทางพ่อเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อเพิ่นได้เห็นรูปเห็น ข้อมูลของหยังเพิ่นก็น่าสิติดต่อมาเนาะคือพ่อเพิ่นก็ น่าจะอยากติดต่อกลับมาอยู่พี่น้องแต่เพิ่นบ่มีเบอร์บ่มีหยังเนาะ
ติดต่อเลย
บ่มีทางติดต่อหา
งานไว้จากการเอาไปเลี้ยง เอาไปเลี้ยงก็ ดีที่กัน มีความรู้ให้มันนั่น มันใหญ่มันยังมากกับมา
บ่ถึงที่บ่ได้ไปเลี้ยงก็ เพิ่นได้รับรู้นะว่าเพิ่น
อืม
ลูกเพิ่นก็ยังอยู่ดีอยู่เนาะ ถ้าเพิ่นได้ติดต่อกันก็ บางเทื่อเพิ่นก็ อยากส่งเงินส่งหยังมาให้ใช้ก็มีลางเทื่อแบบน้องเพิ่นใหญ่ก็
หมดแดงไปบักไหมหมดแดงลาย
อนาคตข้างหน้าเนาะ
เออ
น้องเพิ่นก็ ไปเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์ ก็คือตอนนี้น้องเพิ่นก็ยังน้อยอยู่พี่น้องก็ยังบ่ทันรู้จักหยังเนาะ อืม
มันยังเกี่ยวกับมีแต่แนวอยู่ห้องแนวเบิ่ง
เตรียมของอาบน้ำ
ถ้าได้ข้อมูลเนาะพี่น้องจะสิมา อัปเดตจะสิได้มาอัปเดตน้องเพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็ยังบ่ทันรู้ข้อมูลหยังพี่น้องก็ ทางลุงเพิ่นเว้าก็สิรู้จักแต่บ่อนอยู่บ่อนหยังพี่น้องเอ้ย
หลังล่าง
รู้จัก
รู้จักหลังล่างก็ลุงก็บ่ได้อยู่ลุงก็หักมา
ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีสวัสดีพี่น้อง
เดี๋ยวดี